ช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศในวันนี้นะคะ เราจะไปพูดคุยกับคุณธานีแสงรัตน์ค่ะ ท่านอธิบดีกรมสารนิเทศ และโฆษกกระทรวงการต่างประเทศถึงเรื่องของการเดินทางมาเยือนไทยของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนและสหรัฐอเมริกานะคะ กับจุดยืนนโยบายต่างประเทศของไทยต่อข้อห่วงใยข้อกังวลเกี่ยวกับการเข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของจีนและก็สหรัฐค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยในประเด็นเหล่านี้กับท่านอธิบดีกันค่ะ ในช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
ช่วงสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศในรายการเวทีความคิด
ระหว่างที่ทีมงานกำลังต่อสายไปถึงท่านอธิบดีกันนะคะ ก็ถ้าพูดถึงการมาเยือน ของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของ จีนหรือก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ ถ้าเป็นในส่วนของจีนเองก็มีการมาเยือนในระหว่างวันที่ 4 ถึง 5 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ ภายหลัง ที่ทั้งสองประเทศได้ <coughs> มีการหารือร่วมกันเนี่ยค่ะ ก็มีการมองไปข้างหน้าร่วมกันด้วยนะคะ ทั้งเรื่องของการขับเคลื่อนพัฒนา เกี่ยวกับ ในหลากหลายประเด็นนะคะตอนนี้ท่านอธิบดีอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอธิบดีคะ
ครับสวัสดีครับคุณสุริพรครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ค่ะ เบื้องต้นอยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ เห็นบอกว่าในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมเนี่ย มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจากทั้งจีนแล้วก็ทั้งสหรัฐมาเยือนไทยอะค่ะ เบื้องต้นเนี่ยวัตถุประสงค์ของการมาเยือนไทยของมนตรีแห่งรัฐหรือรัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเมื่อช่วงวันที่ 4-5 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับใช่ครับช่วงนี้เรามีแขกมาเยือนหลายท่านนะครับที่สำคัญตอนนี้คือท่านหวังอี้นะครับคณะท่านเป็นมนตรีแห่งรัฐและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ ของจีนนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมเรียนเรื่องท่านหวังอี้ก่อนนะครับเมื่อวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ท่านหวังอี้ ได้มาเยือน ประเทศไทยนะครับโดยเป็นแขกของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นการเยือนไทยครั้งแรกในรอบเกือบ2 ปีนะครับคุณสิริพรครับ
อืมค่ะ
ครั้งล่าสุดเนี่ยท่านมาเมื่อปี 2563 นะครับ แล้วก็ท่านเคยคุยไว้กับท่านรองนายกดอนนะครับตอนที่ท่านดอนไปเยือนมณฑลอันฮุยนะครับ เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับ ว่าจะเดินทางเยือนไทยนะครับหลังการเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง MLC ที่เมืองพุกามที่เมียนมานะครับ นี่ก็เป็นการตอบแทนการเยือนจีนของท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศดอนนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ คือหลังจากเสร็จสิ้นการเยือนไทยแล้วเนี่ยท่านหวังอี้ก็เดินทางต่อไปฟิลิปปินส์นะครับ เพื่อเข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศ
ค่ะ
G20 ที่บาหลีนะครับแล้วต่อด้วยเยือนมาเลเซียด้วยนะครับ แต่ช่วงที่มาไทยเนี่ยครับท่านได้หารือกับรัฐมนตรีดอนนะครับ แล้วก็เข้าร่วมเป็นสักขีพยานพิธีแลกเปลี่ยนเอกสารบันทึกความเข้าใจนะครับ ว่าด้วยการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์นะครับ ระหว่างไทยกับจีนนะครับ ท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมของไทยก็ได้เข้าร่วมเป็นสักขีพยานด้วยนะครับ ท่านดอนก็ได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันด้วยนะครับแล้วก็ตอนบ่ายวันเดียวกันท่านหวังอี้ก็ได้เข้าเยี่ยมคารวะท่านนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับ
ค่ะ
ถือว่าบรรยากาศการหารือเป็นไปอย่างฉันมิตรมากๆนะครับ เราความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดคือท่านหวังอี้กับท่านดอนเนี่ยท่านเคยทำงานด้วยกันที่ปักกิ่งนะครับสมัยท่านดอนเป็นทูตไทยประจำเมืองจีนนะครับสมัยท่านหวังอี้เป็นผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศของจีนในยุคนั้นนะครับ ปีนี้ก็
ค่ะ
ครบรอบ 47 ปีด้วยนะครับของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนนะครับเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ นอกจากเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์แล้วค่ะเห็นว่าก็มีอีกหลายประเด็นสำคัญด้วยไหมคะที่มีการหารือแล้วก็เตรียมผลักดันร่วมกันเนี่ยค่ะท่าน
ครับคุยกันหลายประเด็นเลยครับคุณศิริพรครับครอบคลุมทุกมิตินะครับความสัมพันธ์จีนไทยนะครับ
ค่ะ
แม้ว่าตอนหลังๆนี้ก็จะมีปัญหาท้าทายนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โลกหรือว่าผลกระทบจากสถานการณ์โควิดนะครับ ปีนี้ครับก็ถือว่าเป็นครบรอบ 10 ปีของการสถาปนาความเป็นหุ้นส่วนความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์อย่างรอบด้านนะครับ ไทยจีนนะครับทั้งสองฝ่ายก็ใช้โอกาสนี้ครับหารือเกี่ยวกับแนวทางการพัฒนาความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตนะครับคือมองไปข้างหน้า
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงการแนวคิดนะครับทางจีนได้เสนอแนวคิด และก็แนวทางการสร้างประชาคมไทยจีน ที่มีอนาคตร่วมกันนะครับเพื่อนำไปสู่ความมั่งคั่ง มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนยิ่งขึ้นต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแนวคิดนะครับที่จะ เสริมสร้างความสัมพันธ์ต่อไปในอนาคตนะครับ คือท่านดอนท่านหวังอี้เนี่ยก็เห็นพ้องกันนะครับว่าเรื่องนี้
ค่ะ
สามารถเริ่มได้ตั้งแต่ เริ่มสนับสนุนกันและกันครับในกรอบความร่วมมือระหว่างประเทศที่จีนและไทยมีบทบาทสำคัญ อย่างเช่นในปีนี้นะครับมีกรอบ BRICS นะครับ BRICS ก็คือ กรอบการประชุมประเทศบราซิลรัสเซียอินเดียจีนแล้วก็ แอฟริกาใต้นะครับที่จีนเป็นประธาน ขณะเดียวกันก็ร่วมมือกันได้ด้วยในกรอบเอเปกนะครับที่ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้นะครับก็ในกรอบเอเปกเราก็จะเน้นการขับเคลื่อนโมเดลเศรษฐกิจ BCG นะครับ แต่ถ้าลงเฉพาะเป็นเฉพาะเรื่องๆเลยนะครับสุริพรก็ กำหนดได้7เรื่องครับที่สำคัญเอาส่วนใหญ่เป็นเรื่องด้านเศรษฐกิจเกือบทั้งหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องแรก ท่านดอนท่านหวังอี้ ได้คุยกันถึงเรื่อง เดินท่านดอนท่านขอบคุณท่านหวังอี้ก่อนเลยครับเพื่อที่ท่านหวังอี้ได้ช่วยผลักดันให้เกิดความคืบหน้าหลายประการจากการหารือที่อันฮุยนะครับที่ท่านดอนไปเยือนมา ประเด็นแรกเป็นเรื่องของการเพิ่มการอำนวยความสะดวก ในการขนส่งสินค้าเกษตรและสินค้าเน่าเสียง่ายนะครับจากไทยไปจีนคือสินค้าเกษตรผลไม้ทั้งหลายนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะทุเรียนและมังคุดนะครับที่ไปจีนได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายครับทั้งเกษตรกรผู้ผลิตในไทยผู้ส่งออกจากประเทศไทยนะครับแล้วก็ผู้บริโภคผู้นำเข้าในจีนนะครับ เรื่องที่สองทั้งสองฝ่ายคุยกันถึงเรื่องแนวทางการเพิ่มการอำนวยความสะดวกที่ฝ่ายไทยเนี่ยอยากจะให้มีการเพิ่มการอำนวยความสะดวกอย่างต่อเนื่องเพิ่มเติมนะครับอย่างเช่นแนวทางการตรวจสอบสินค้าที่ต้นทางของการขนส่งนะครับ คือมาตรวจในประเทศไทยเลยนะครับ การเร่งรัดการก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานสำหรับการนำเข้าผลไม้ที่ด่านสถานีรถไฟ
ค่ะ
โมฮานนะครับแล้วก็ด่านอื่นๆนะครับตาม แนว เขตแดนของจีนนะครับ มีเรื่องการพัฒนาช่องทางสีเขียวครับที่ด่านของจีนนะครับ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการตรวจปล่อยสินค้า นอกจากนั้นยังส่งเสริมเส้นทางเลือกกับสำหรับการขนส่งใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือทางเรือนะครับซึ่งเรื่องนี้นะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของทั้งจีนและไทยนะครับก็จะต้องไปหารือในรายละเอียดต่อไปนะครับให้ผู้ประกอบการสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างเป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สามครับคุณศิริพรเป็นเรื่องความเชื่อมโยง นะครับคือ connectivity นะครับท่านดอนกับท่านหวังอี้ก็หารือเกี่ยวกับเรื่องแนวคิดการพัฒนาระเบียง การพัฒนาความเชื่อมโยงไทยลาวจีนนะครับก็คือ corridor เนี่ยนะครับ ทางจีนเนี่ยเห็นว่าสามารถเชื่อมโยงมาทางใต้ไปยังเขต EEC ของไทยได้นะครับแล้วก็ทางเหนือก็จะเป็นระเบียงเศรษฐกิจจีนลาวนะครับต่อเนื่องไปถึงยูนนานของจีนนะครับ อันนี้ก็จะสามารถทำให้สามารถส่งสินค้าไทยไปถึงจีนนะครับต่อไปถึงยุโรปผ่านระเบียงการค้าทางบกนะครับทางทะเลระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
เพื่อมีเป้าหมายที่จะผลักดันเชื่อมโยงทางด้านโลจิสติกส์นะครับทางด้านโดยเฉพาะยิ่งด้านรถไฟครับ ซึ่งจะช่วยขับเคลื่อนการค้าการลงทุนการพัฒนาอุตสาหกรรมและนำไปสู่การพัฒนา ของอนุภูมิภาคร่วมกันต่อไปนะครับ แนวคิดนี้ครับจะช่วยสนับสนุนการขนส่งสินค้าเกษตรของไทยไปยังตลาดจีนที่มีขนาดใหญ่ได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับอาจจะ รวมไปถึงตลาดยุโรปด้วยนะครับในอนาคตนะครับ เรื่องที่
ค่ะ
4นะครับคุณสิริพรเป็นเรื่อง การ พัฒนาแนวทางในการพัฒนาความสัมพันธ์ในโอกาสครบรอบ 10 ปีความเป็นหุ้นส่วน ความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รอบด้านนะครับการเชื่อมโยงความร่วมมือทางเศรษฐกิจนะครับ ท่านดอนหยิบยกเรื่องการฟื้นฟูการเดินทางไปมาหาสู่กันนะครับโดยเฉพาะยิ่งการผลักดันให้จีนอนุญาตให้สายการบินไทยครับกลับไปทำการบินพาณิชย์ในเส้นทางไทยจีนนะครับ ซึ่งหลังจากการหารือที่อันฮุยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับทางจีนก็อนุญาตให้สายการบินไทยครับกลับไปทำการบินได้3เที่ยวบินต่อสัปดาห์นะครับก็ท่านดอนก็หวังว่าจะมีการอนุญาตเพิ่มเติมต่อไปนะครับ นอกจากนั้นเรื่องที่5ก็เป็นเรื่องของที่ฝ่ายจีนได้อนุญาตให้นักศึกษาไทยกลับไปศึกษาต่อที่จีนได้แล้วนะครับอันนี้ก็
ค่ะ
เราก็ทางได้มีการพูดคุยกับจีนมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ทางจีนก็ได้รับนักศึกษากลุ่มที่2ไปแล้วจำนวน135คนนะครับกลับไปศึกษาต่อที่จีนแล้วเมื่อวันที่22มิถุนายนที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะมีการ ส่ง สามารถนักศึกษากลับไปเพิ่มเติมนะครับคงมีการประสานงานกันต่อไปนะครับ เรื่องที่6เป็นเรื่อง call center ครับ
ค่ะ
call center ที่ตอนนี้ก็เป็นข่าวดังกันมากเลยนะครับ ทางท่านดอนก็ยกขึ้นขอความร่วมมือกับจากท่านหวังอี้จากฝ่ายจีนนะครับ ท่านหวังอี้ท่าน ยินดีนะครับที่จะร่วมมือเพื่อปราบปรามอาชญากรรมในลักษณะนี้นะครับก็เห็นว่า เรื่องนี้ก็ส่งผลกระทบนะครับต่อ พี่น้องคนไทยพี่น้อง คนในประเทศเพื่อนบ้านนะครับพม่าลาวกัมพูชาด้วยนะครับ นอกจากนั้นเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องที่ได้แลกเปลี่ยนความเห็นกันเกี่ยวกับความร่วมมือในกรอบพหุภาคีครับสถานการณ์ในภูมิภาค
ค่ะ
สถานการณ์ระหว่างประเทศที่สำคัญนะครับท่านหวังอี้ก็ย้ำการสนับสนุนของจีนนะครับต่อการเป็นเจ้าภาพเอเปกของไทยอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็สนับสนุนหัวข้อหลักที่ไทยเสนอนะครับก็คือการ เปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลนะครับในกรอบเอเปกนะครับ ซึ่งการประชุมครั้งนี้ครับจะเป็นการประชุมระดับผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปกที่พบหน้ากันเป็นครั้งแรกนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านหวังอี้ก็แสดงความ บอกไว้ก่อนนะครับว่าถ้าท่านสีจิ้นผิงนะครับประธานาธิบดีจีนไม่ติดอะไรก็คิดว่าน่าจะได้มาประชุมเอเปกนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับซึ่งท่านก็ให้ความสำคัญกับการประชุมเอเปกนี้มากนะครับโดยเฉพาะยิ่ง
ค่ะ
การบรรลุเป้าหมายวิสัยทัศน์พุทธาจายาของเอเปกนะครับ ในปีค.ศ. 2040 นะครับ นอกจากนั้นก็ยังเน้นย้ำถึงเรื่อง
ค่ะ
การพูดคุยกันเพื่อสร้างเขตการค้าเสรีในเอเชียแปซิฟิกนะครับหรือว่า FTAP นะครับในกรอบเอเปกนะครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างการพูดคุยกันครับเพื่อวางพื้นฐานของการเจรจาเพื่อไปสู่เขตการค้าเสรี FTAP ต่อไปนะครับ นอกจากนั้นจีนก็ยังย้ำความเป็นแกนกลางของอาเซียนนะครับ
ค่ะก็ถือ
แล้วก็บทบาทของอาเซียนในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์ในเมียนมาด้วยครับ
อืมค่ะก็ถือว่าเป็นการหารือแบบรอบด้านกันเลยนะคะระหว่างไทยกับจีนนะคะแต่ว่านอกจากทางจีนแล้วเองเห็นว่าทางรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐเองก็เตรียมที่จะมาเยือนไทยในวันเสาร์ที่9กรกฎาคมนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะอยากให้ท่านช่วยเล่าถึงที่มาแล้วก็วัตถุประสงค์ของการมาเยือนไทยในครั้งนี้ให้ฟังกันสักนิดนึงอะค่ะ
ครับใช่ครับเรารับท่านหวังอี้ไปสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยววันเสาร์นี้ครับ
ค่ะ
มะรืนนี้นะครับเราจะได้รับการเยือนของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนะครับ ที่จะมาเยือนไทยในมันเดินทางมาถึงคืนวันเสาร์นะครับ ทางนายแอนโทนีบลิงเคนนะครับ จะมาเยือนในฐานะเป็นแขกของ กระทรวงการต่างประเทศครับ แล้วก็จะได้มีการหารือกันในวันอาทิตย์นะครับอันนี้เราจะทำงานกันวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ
คือ จริงๆแล้วท่านเคยวางแผนจะมาเยือนก่อนหน้านี้นะครับในปีที่แล้วแต่ว่ามีผู้สื่อข่าวท่านเดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผู้สื่อข่าวในคณะติดโควิดนะครับตอนนั้นนะครับท่านก็เลย
ค่ะ
ต้องเลื่อนการเยือนออกมาเป็นครั้งนี้นะครับ คราวนี้ท่านมาประชุม กลุ่ม G20 นะครับที่บาหลีนะครับที่อินโดนีเซียนะครับก่อนที่บินมาไทยนะครับเพื่อจะหารือความร่วมมือไทยกับสหรัฐในหลายมิตินะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศก็จะพบหารือทวิภาคีแล้วก็เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันนะครับแก่ท่านบลิงเคนนะครับ กำหนดการแล้วก็การจัดการเยือนต่างๆเนี่ยจะคล้ายคลึงกับท่านหวังอี้มากนะครับ ท่านนอกจากนี้รัฐมนตรีบลิงเคนเนี่ยก็มีกำหนดที่จะเยี่ยมชมนะครับ สถานคุ้มครองสวัสดิภาพผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ที่จังหวัด
ค่ะ
ปทุมธานีด้วยนะครับหลังการหารือนะครับ ครั้งนี้ก็ถือเป็นการเยือนครั้งแรกครับของท่านบลิงเคนนะครับของรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับหลังจากเข้ารับตำแหน่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่จะเสริมสร้างความเป็นพันธมิตรนะครับหุ้นส่วนทางยุทธศาสตร์ระหว่างไทยกับสหรัฐนะครับ ซึ่ง
ค่ะ
เราจะกระชับความร่วมมือในประเด็นสำคัญสำคัญนะครับบนพื้นฐานของค่านิยมร่วมกันนะครับผลประโยชน์ร่วมกันทั้งในระดับทวิภาคีและพหุภาคีนะครับ ประเด็นสำคัญที่คาดว่าจะถูกหยิบยกขึ้นหารือ กับท่านนายกรัฐมนตรีก็น่าจะเป็นเรื่องการประชุมเอเปกในช่วงปลายปีนี้นะครับ ที่ไทยเป็นเจ้าภาพนะครับแล้วปีหน้าต่อเนื่องไปสหรัฐจะเป็นเจ้าภาพเอเปกในปีหน้านะครับ
ค่ะ
รวมมาถึงเรื่องการขยายความร่วมมือทางด้านสาธารณสุขนะครับการต่อสู้ภาวะโลกร้อนนะครับรวมไปถึง การแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพม่านี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ทางฝ่ายสหรัฐให้ความสำคัญมากนะครับก็น่าจะมีการได้มีการคุยกัน อย่างมากพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แถลงการการเยือนของ กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐเขาก็ระบุนะครับว่า ความเป็นพันธมิตรระหว่างไทยกับสหรัฐซึ่งเป็นมานานแล้วนะครับตั้งแต่ปีคศ 1954 เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับในการสร้างความก้าวหน้าตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกนะครับของประธานาธิบดีโจไบเดน ที่สนับสนุนเสรีภาพความเปิดกว้างนะครับความเชื่อมโยงกัน เจริญรุ่งเรืองความมั่นคง ปลอดภัยและการฟื้นตัวของภูมิภาคนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
จริงๆก็ ทางฝ่ายสหรัฐเนี่ยกับสหรัฐเนี่ยเราก็ท่านดอนนะครับแล้วก็ท่านนายกก็มีเรื่องที่จะคุยกันมากมายหลายเรื่องนะครับคุณสิริพรครับ
ค่ะท่านคะแต่ว่าการที่ผู้นำระดับรัฐมนตรีต่างประเทศของชาติมหาอำนาจทั้งสองประเทศมาเยือนไทยในช่วงเวลาใกล้ๆเคียงกันอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีกระแสหรือข้อกังวลเหมือนกันเกี่ยวกับการเข้ามามีอิทธิพลในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของทั้งจีนแล้วก็สหรัฐเนี่ยค่ะในมุมของเรามองประเด็นนี้ยังไงบ้างคะแล้วก็ไทยเองเราเนี่ยมีจุดยืนนโยบายต่างประเทศต่อข้อกังวลในเรื่องอย่างนี้ยังไงบ้างคะ
ครับ เมื่อคำนึงถึงภูมิรัฐศาสตร์นะครับของโลกของภูมิภาคสถานการณ์ระหว่างประเทศที่เปลี่ยนแปลงเร็วนะครับมีภาวะการแข่งขัน ระหว่างประเทศสองประเทศมหาอำนาจนะครับคือสหรัฐ แล้วก็จีนนะครับแล้วก็ประเทศพันธมิตรที่เกี่ยวข้องนะครับเข้มข้นมากขึ้นตามลำดับนะครับ จุดยืนของประเทศไทยนะครับก็คือจุดยืนเราจะไม่ได้ยืนอยู่ข้างใดข้างหนึ่งนะครับเราจุดยืนเราคือจะจุดยืนของถือผลประโยชน์ของประเทศไทยอธิปไตยนะครับของประเทศไทยเป็นสำคัญนะครับผลประโยชน์ของประเทศไทยที่เราสามารถมีร่วมกับประเทศใดได้ที่เรามีจริงๆแล้วเรามีความเป็นมิตรนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีที่ใกล้ชิดจริงๆนะครับ
ค่ะ
กับแทบจะทุกประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้น การรักษาดุลทางด้านการต่างประเทศของไทยนะครับเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนท้าทายครับแต่เราจะเน้นไปที่ผลประโยชน์ของประเทศไทยของประชาชนคนไทยเป็นสำคัญนะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับจะเห็นถ้าดูการหารือกับท่านหวังอี้เนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นการหารือที่
ค่ะ
ปกป้องส่งเสริมผลประโยชน์ของประเทศไทยของประชาชนคนไทยในด้านเศรษฐกิจนะครับในหลายๆเรื่องนะครับการเชื่อมโยง connectivity นะครับการเชื่อมโยงการส่งเสริมการส่งออกนะครับการส่งเสริมการลงทุนต่างๆนะครับ ความสัมพันธ์การมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องใดที่เป็นประโยชน์ร่วมกันและเป็นประโยชน์ของไทยและของภูมิภาคนั้นเป็นสิ่งที่ นโยบายต่างประเทศของไทยเราให้ความสำคัญ อย่างยิ่งนะครับ กับสหรัฐนี่ก็เป็น ประเทศที่สำคัญนะครับแล้วก็มีผลประโยชน์ร่วมกันกับไทยหลายเรื่องสหรัฐเป็นประเทศที่ มีตลาดการค้าที่สำคัญที่สุดของไทยนะครับเป็นแหล่งการลงทุนนะครับเป็นแหล่ง
ค่ะ
นวัตกรรมนะครับเป็นที่มาของเทคโนโลยีการลงทุนของสหรัฐที่มานั้นกับมาประเทศไทยนั้นก็นำเทคโนโลยีมาด้วยนะครับนำนวัตกรรมมาด้วยนะครับ ตอนนั้นสหรัฐยังมีความสัมพันธ์ที่ กับไทยที่ใกล้ชิดนะครับมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวประเทศไทยก่อนโควิดนี่ มีเกินล้านคนนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญนะครับ
ค่ะ
เรานโยบายต่างประเทศของเราก็นอกจากประเทศมหาอำนาจแล้วนะครับเราก็ให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านนะครับในทุกมิติและทุกระดับนะครับและการส่งเสริมความเข้าใจที่ดีต่อกันการส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันในภูมิภาคนะครับเชื่อมโยงกับ ประเทศมหาอำนาจอย่างเช่นจีนและสหรัฐซึ่งเขาก็ เป็นประเทศที่ มีบทบาทสำคัญนะครับเราส่งเสริมให้ ประเทศมหาอำนาจมีบทบาทที่สร้างสรรค์ครับอย่างมีบทบาทในการช่วยกัน
ค่ะ
หันหน้าเข้าหากันแก้ไขปัญหาในภูมิภาคนะครับที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในพม่านะครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ในทะเลจีนใต้หรือสถานการณ์บนคาบสมุทรของเกาหลีเป็นต้นนะครับซึ่งประเทศมหาอำนาจเหล่านี้ครับ มีบทบาทสามารถช่วยเหลือพูดคุยสามารถแก้ไขปัญหาได้ด้วย สันติวิธีนะครับด้วย การเจรจาหารือกันครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นพันธมิตรที่มีความสัมพันธ์แนบแน่นกับไทยมายาวนานพอสมควรเลยนะคะทั้งสองประเทศเลยนะคะ
ใช่ครับสหรัฐก็มีความสำคัญเพิ่มเติมคุณสิริพรอย่างเช่น
ค่ะ
นอกจากเป็นตลาดแล้วยังเป็นเรายังสามารถพัฒนาความรู้ทางด้านทรัพยากรนะครับด้านวัตถุดิบวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี องค์ความรู้ใหม่ๆนะครับที่เราสามารถแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับกับทั้งจีนทั้งสหรัฐได้อย่างนี้เป็นต้นนะครับที่นี้เป็นก็ถือว่าเป็น ผลประโยชน์ร่วมกันครับที่ไทย
ค่ะ
มีกับทั้งจีนและทั้งสหรัฐนะครับ
อืมค่ะท่านคะเหลือเวลาอีกนิดหน่อยค่ะประเด็นที่ท่านอยากจะฝากถึงหรือว่าทำความเข้าใจกับประชาชนไทยอะค่ะในเรื่องของข้อกังวลหรือข้อห่วงใยในเรื่องการที่ ทั้งสองประเทศมาเยือนไทยอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอย่างที่ท่านบอกว่าในมุมของเราเนี่ยเราได้น่าจะได้ประโยชน์มากกว่ากับข้อห่วงใยที่เป็นกระแสอยู่อะค่ะ
ใช่ครับจุดยืนของประเทศไทยก็คือ เรายึดถือความ ผลประโยชน์ของประเทศไทยนะครับของประชาชนคนไทยเป็นสำคัญนะครับในการมีความสัมพันธ์ในการมีความร่วมมือกับประเทศต่างๆไม่ใช่เฉพาะกับจีนและสหรัฐเท่านั้นนะครับกับประเทศที่อีกหลายๆประเทศนะครับเราก็จะเน้นไปที่ผลประโยชน์ที่เรามีร่วมกันนะครับ
ค่ะ
พื้นฐานความสัมพันธ์ที่มีแนบแน่นกันมาอย่างช้านานนะครับ กับสหรัฐนี่นะครับอย่างเช่นเราก็มีความร่วมมือนะครับเรียกว่า แทบจะทุกกระทรวงทุกด้านนะครับ ในของไทยเนี่ยนะครับมีความร่วมมือ กับสหรัฐทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านความมั่นคงนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีทางด้านคมนาคมนะครับทางด้านการศึกษานะครับเป็นตลาดการศึกษาที่มีนักศึกษาไทยไปศึกษา มากนะครับติดอันดับโลกนะครับสหรัฐเป็นประเทศที่
ค่ะ
มีชุมชนคนไทยอยู่มากที่สุดในโลกนอกประเทศไทยนะครับถือว่าเป็นชุมชนไทยนอกประเทศไทยที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็อยู่ที่ตามเมืองใหญ่ๆครับอย่างเช่นลอสแอนเจลิสนะครับก็อยู่มีความเป็นชุมชนไทยอยู่ถึงนับแสนคนนะครับ
อืม ค่ะ
มีการจัดเทศกาลไทยที่ใหญ่ที่สุดนอกประเทศไทยนะครับแล้วก็ยังมีเมืองใหญ่อื่นๆนะครับที่มีชุมชนไทยอยู่นะครับก็ถือว่าเป็น ประเทศที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ในการมาเยือนคราวนี้ครับ
ค่ะ
ท่านบลิงเคนแล้วก็ท่านดอนนะครับก็ยังจะมีนอกจากมีการพูดคุยกันในเรื่องต่างๆแล้วยังจะมีการลงนามนะครับในเอกสารที่เรียกว่าThailand US เป็น Communique นะครับ on Strategic Alliance and Partnership นะครับก็คือเป็นการประกาศ พันธมิตรยุทธศาสตร์นะครับแล้วก็หุ้นส่วนนะครับนั่นที่หนึ่งนะครับอันที่สองก็เป็นเรื่องของบันทึกความเข้าใจนะครับว่าด้วยห่วงโซ่อุปทานนะครับที่จะเป็นความร่วมมือเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็พัฒนา
ค่ะ
ที่ยั่งยืนหลังโควิด -19 นะครับ การที่ท่านบลิงเคนไปเยี่ยมชม ที่พักพิงของผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกันด้วยครับถึงจะมีการส่งเสริมความเข้าใจกันเพิ่มเติมนะครับเรื่องของการพัฒนาการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ของไทยนะครับอันนี้เราอาจจะได้เห็นข่าวดีนะครับ
ค่ะ
เรื่องของ รายงาน TIP Report ในปีนี้นะครับก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนกันหลายเรื่องครับระหว่างท่านดอนแล้วก็ท่านบลิงเคนนะครับ
ค่ะก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันอีกทีนะคะว่าวันที่ 9 นี้จะมีการหารือหรือผลักดันในประเด็นสำคัญในมิติไหนออกมาบ้างนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านอธิบดีมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ขอบคุณครับคุณสุพรครับ
ค่ะ